ฮัลโหล
ครับอาจารย์
อ้าวว่าจังได
เป็นจังไดเนาะสบายดีบ่อาจารย์ครับ
เอา โอ้มหาเฮงบ่มื้อนี้แม่นบ่
ครับผมครับผม
โอ้ยเอาสาธุมหาเฮงบ่ดีใจนำเขาเจ้าบ่ผู้สายเขมรปล่อย6ตัวไม่ได้ปล่อย3ตัวเด้อ
ฮะ
ปล่อย6ตัวเด้อลูกศิษย์พระอาจารย์วัดป่าสายเขมรปล่อย6ตัวถูก18ล้าน
เอา
จะมาถวายที่วัดถ้ำลำไย1ล้านบาท
บ้าอาจารย์ ข่าวบ่รู้ข่าวนี่นี่
นะ เอากูเบิ่งข่าวสรยุทธ์เพิ่นบ่เขามาถ่ายบึ้มๆอยู่วันเรียกว่า
เตี้ย
เออ
เอาออกโทรทัศน์เลยบ่อาจารย์
เท่านั้นบ่ต้องไปสืบ
ป้าดบ่รู้ข่าวดิอาจารย์นี่
เออเอาบ่ฮู้ดอกมันก็นะ
ลูกศิษย์ เตี้ยอาจารย์ว่าจังไดก่อน
อีเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นมาอธิษฐานหาว่าจะท่านได้ท่านผมถือรางวัลที่หนึ่งผมสิมาถวายปู่เนี่ย ล้านหนึ่งผมสิมาสร้างเอาสาธุสมพรปากเจ้าเด้อเอาไป้ซะ
โอ เพิ่นมานั่น มาบนไว้จังซี่บ่อาจารย์
เออเพิ่นมาบนไว้เพิ่นก็มากราบปั๊บๆอยู่นี่ล่ะ
โอ้เพิ่นเลยได้รางวัลที่หนึ่งเลย
8ล้าน
18 ล้าน ป้าดที่ดีแต่อาจารย์ที่ดีใจนำแถบาทนี่
เอาสาธุนั่ง สามตัวมันนั่นได้มุ่งสามตัวมันนั่นได้มุ่งสองตัวมันนั่นได้มุ่งบวชฟาดทั้งหกตัวรวดเอารวด
หืม <laughs>
405นำมันลงไปแต่เราว่า
เอาหกตัวเลยเตี้ย
คือที่ดี
โอ้โอ้อนุโมทนาสาบุญนำเด้ออาจารย์เด้อเพิ่นสิถวายล้านหนึ่งเลยเตี้ย
ถวายล้านหนึ่งเป็นว่า
โอ้ก็สิบ่แปลแล้วบ่อาจารย์
จ้าเขาก็คอยเบิ่งกันไป
โอ้
คอยเบิ่งกัน
โอ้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 ปาโทปาโท ตัวข่าวตัวสักมหาแห่งนี่
ปั้นไปมหาเฮงกับบ่ได้เอาหาไหนเนาะกับขั้นเขาสิลงไปตรงซ่องแล้วมันกัดตื่นคือกันนั่นล่ะ
โอ้ยกับบ่รู้แล้วเนาะอาจารย์
โตมาตลอดกันที่จะ07นั่นล่ะแต่ยังว่าศูนย์หลักสิบคนคือศูนย์ก็เคยบอกเด้อ
อืม โอ้แสดงว่าญาติโยมหลายตัวเนาะอาจารย์เนาะอยู่ ทำลำไย
ญาติโยมมันก็มาอยู่
โอ้ย ว่าสิโทรมาถามแนวทางเป็นจังไดสถาบาลนี่ ว่าสิได้
นะ
จังใดบ่คือจังใดอาจารย์คือสิบ่ทันได้อันนั้น
ก็บ่ทันได้ว่าดอกมหาเฮงเอ้ยบอกเอฟซีมีบอกหมอเหมือนกันแต่บ่ทันได้ว่าดอกผู้ลาบัดกันสิมามื้อที่เพิ่นมาถวายแต่ยังบ่จังว่าสิโทรบอกเทื่อนึง
โอ้จังได้ไปร่วมงานนำกันติ
แม่จังประมาณรวมมาไทยเบิ่งดอก
โอ้
ตอนนี้ก็ให้เก็บไว้แต่ก่อนแดงแห้งยากดังแห้งดังกว่า
โอ้ก็สิดังแล้วครับเนาะคันว่าอันลูกศิษย์ลูกหาได้18ล้านไปแล้วเนาะ
เออ
อืม
ใกล้มือค่อยว่ากัน
อืม เดี๋ยวจะดอกก็เลยอันโทรหาอาจารย์เบิ่ง
เดี๋ยวให้เพิ่น จังให้เพิ่นโทรมาเบิ่งแต่ก่อนเพิ่นมาหมู่ใดนี่ล่ะใกล้ๆเฮานี่ล่ะนี่บ้านนี่ดงตะวันเฮานี่ล่ะ
ฮะ
อยู่ใกล้ๆเฮานี่ล่ะดงตะวันบ้านไอ้โรงเรียนบ้านดงกลางนี่ล่ะ
อยู่แถวๆนั่นบ่อาจารย์
เนี่ยแถวใกล้ๆถ้ำลำไยนี่ล่ะ
เอ้าอ้าวเพิ่นสิโชคดีแท้
โชคดีบ่ เอามันบ่ทันฮอดเวลาเฮาคือว่าน่ะหยังก็ได้เอาต่างคนต่างได้บุญเฮ็ดกัน
อืม เอา ก็ซ้ำนั่นตัวก็เพิ่นก็สิร่วมสร้างนำก็สิดีไปแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
นั่นผู้เฮ็ดก็เฮ็ดดีๆคืออาจารย์เคยบอกว่าครูเคยบอกว่า
โอ้ ครับ
ตามจังแต่เลขถือมา ถือแต่เลขครูเคยบอก มันจะได้เบิดปัจจัยสร้างบ่มีเอาผู้ใดบุญญาบารมีเกิดก็เอามา
อ่า
คิดเบิ่งนั่งอยู่หั่นเห็นว่า เปิดเบิ่งภาพแล้วนี่โอ้ย จนนั่งน้ำตาไหลก็ยังว่า ดีใจนำเพิ่นผู้เพิ่นภาวนาไว้ผมสิมาถวายเลย ล้านหนึ่งผมสิเป็นผู้มุ่งเองหลังคาแล้วไว้ที่
ครับผม
จนน้ำตาไหล
อืม
แล้วมาขอพรอยู่นี่ล่ะเนาะ
โอ้มาก
พรใดอันประเสริฐ พรใดอันประเสริฐพรใดอันเลิศล้ำขอให้ย้อนเข้าไปหาผู้ ขอพรเด้อแต่อาจารย์ก็บ่หยังดอกอาจารย์ก็เอาพรตัวนี้ขึ้นให้คือเราเป็นเจ้าคุณเรา
ครับผม อืมโอ้ย
ใกล้ใกล้มือเฮาก็จังก็ว่ากันใกล้ๆมือเฮาสิมาเอาก่อนก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันไปก็เป็นชุดเต็มชุดหยังหั่นล่ะบ่ทันได้กล้าตัดดอกเอาชุดเต็มไปตัดเอาบ่ได้ตัดเอง
เอ่อ
แต่ก็บอกอยู่คันลงหาไปหั่นก็สิถือคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าหั่นเอาหกใส่ เลขติดศูนย์มีเบิดให้ตัด05กับ53ออก
<laughs>
ตัดแม่นอีหลี
เอาชุดตารางบ่ให้ได้เปิดเผยว่าอาจารย์ที่ว่าให้ จักหน่อยแหน่เป็นหยัง
แต่ตารางมันหลุดแล้วตารางมันหลุดเดี๋ยวใจเย็นๆแต่ว่าบ่มีช่องตารางให้แต่ว่าก็ซับจับไว้ให้อยู่นี่16ชุด17ชุดบนล่าง แต่กับมื้อสุดท้ายก็คือมื้อสุดท้ายเฮาคือเก่าก็เน้นให้เนาะแม่นบ่
โอ้ก็ส่งอาจารย์ก็ส่งมาให้ได้ไปหยังชุดเต็มพุ่นแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์จังสิได้ไป
เพราะว่า เจ้าไปมาก็ได้
เอามาก็สิได้
แต่ว่า คันมื้อใดเกิดว่าคันเพิ่นเอาปัจจัยมาถวายก็สิบ่พากันมาถ่ายออกคลิปออกชื่อให้ก็บ่จังได๋
อาจารย์ก็ต้องบอกแล้วครับเนาะว่ามื้อใดมื้อใดต้องบอกล่วงหน้าไว้แล้วเนาะครับเนาะเพราะว่ามัน
ให้เพิ่นส่งข่าวมาตอนเพิ่นบ่ได้
อยู่ มัน 200 กิโลพอดีอาจารย์
มาเที่ย ฮะ
200กิโลครับเดินทางไปไหม
200กิโลก็มาบ่แพงดอกยอดวิวขึ้น18ตัวนั่น
เออ ฮะ
อยู่แลนเป็นแสนเนาะ
<laughs> โอ
ตัวนั้น้ก็มา
อาจารย์ก็มีอะไรกันเว้าให้ฟังแหน่บ่ได้บ่ฝาก FC เพิ่นแหน่เป็นหยังมีชุดใดแหน่อาจารย์ที่เร่งๆไว้อยู่น่ะ
โอ้ยกันสิบอกอยู่ใดก็บอกไปตัวมันถึงโลดเนาะปานนี้บ่ปิดบ่บังบ่อ้อม
เออก็ อย่าปิดบังเถาะให้ FC เพิ่นมีโชคมีลาภนำแหน่ทั่วประเทศนำแหน่
อย่าเฝ้าว่าไปต่อมหาเฮงมันมีอยู่10มันมีอยู่17คู่เอาอยู่บ่
เอาอยู่แล้วครับอาจารย์
แต่ว่าหากบ่ได้เน้นให้เด้อ
เอา อาจารย์บอกมาให้เลยผมจะได้จดให้ครับ
เดี๋ยวหาก่อนมันหลายโพดนะทำลาได้เป็นทำลาได้แนว
เอาชุดเต็มปะก่อนมาจด
เลขดับเลขเด็ดก็บ่ให้เด้อเลขดับมันสิให้มือวัน
ครับผมเอาชุดเต็มไปซะก่อน เบื้องต้น
เอาบ่ล่ะเลขดับคันว่าดับดับอยู่ดีบ่มาหาเฮง
ครับผม
ดับอยู่ดีแม่นบ่
ครับ โอ้ดีใจนะอาจารย์ดีใจนะลูกศิษย์ลูกหาได้รางวัล18 ล้านแล้ววันนี้แหม
18 ล้าน
อืม เอาจังไดอาจารย์จังส่งข่าวมาเนาะแล้วจะได้ไป เก็บภาพบรรยากาศ เขาพรรษาเขาพรรษาพอดีก็เนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์ก็ว่าเฮ้ยออกพรรษาหา
อืม อืม
วันที่มุ่งออกพรรษาก็ว่า ออกในพรรษาอยู่พระมุ่งหลังคาเด้อบอก เอา
อืม
รถเอาเด้อ
เอาครับผมจดไปเหมือนกันนะพี่น้อง
อันรถไปนำกันเอามันมีอยู่ผู้ใดตัดเก่งก็ไปตัดเอาแต่ว่าก็ตัดอยู่ในนี่ละ
อืม อ่า
มี8มี81 82 80
81 82 80
แล้วก็มี85 86
โอ้หลักแปด85 86
มี90 91 92
มาสูง90 91 92
แล้วก็96 95 95 96
95 96
แล้วก็หลัก3มี30 31 35 36
30 31 35 36
หลัก4มี40กับ41
หลักสี่มี40แล้วก็41
อีกตัวหนึ่งแถมให้
หืม
หลัก2มี25ตัวเดียวเด้อ
หลักสองมี2หาเม็ดเดียว
ตัวนั้น หลัก2 นี่2
อืม
9 2 2 5เด้อ ไปเพิ่นตัดเอาผู้ใดตัดได้ก็ตัด
โอ้ผู้ใดมักตัวใดก็พิจารณาเอาเนาะอาจารย์เนาะ
ผู้ใดมีเลขตัดแม่นๆก็เอาไปตัดเอา
อืม
แต่ว่าของอาจารย์อยู่นี่ก็อาจารย์บอกอย่าให้ตัดให้อยู่มือเลขออก วันหวยออกถึงจะปล่อยเลขชุดตัดออกให้
แต่ว่าก็อยู่ในนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ก็อยู่หั่นล่ะก็บ่เปลี่ยนแต่เกียดอกมีแต่สิเพิ่มให้อีกซั่น
<laughs>
เพิ่มให้ตัว
อาจารย์มักพิเศษว่ามีบ่มีมักพิเศษจักหน่อยไว้อยู่นี่ อยู่ในชุดนี่
มักอยู่17ตัวนี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะมัก17ตัว
โอ้มันก็แปลน
ที่มักอยู่บ่เพิ่นมักอยู่นี่แต่ว่าก็บ่ทันวงกลมให้เด้อก็บ่ทันได้เน้นให้แต่ว่าคันมื้อสุดท้ายคือจังที่วงกลมให้ก็โทษที่ วงกลมให้ตัวบ่ถือดอกแต่ว่ากันจับพากัน ส่งลงไปเมืองนอก เยอรมันส่งไปให้ไก่เพิ่น507คือกันนี่แต่507 507 07 07 507เลย
อืม
507นี่ก็จะไป3ตัว507หางเดียว507หางเดียวส่งขึ้นไปเป็นคน
ครับผม
แต่ FC ทั้งเฮาก็ขอโทษขออภัยเพราะกูก็บ่ได้ลงให้เบิดอาจารย์ก็บ่ได้ลงให้เบิดคือว่านั่นน่ะ
อาจารย์ก็บ่บอกแน่เนาะเดี๋ยวคำเดียวหนึง มีแต่
ท่านผู้เฮ็ดอีหลีก็เอาโอเคบางคนก็สิเฮ็ดอีหลีเนาะมันบ่ทันฮอดเวลาเฮาก็จำเป็นหยังก็ได้
ครับผมครับผม
แต่ว่านับต่อไปนี้ให้เราเป็นเศรษฐีไปพร้อมๆกันเศรษฐีทั้งศีลทั้งธรรมเศรษฐีทั้งทรัพย์ทั้งเงินทั้งทอง
อืมสาธุพี่น้องเนาะ
ขอให้เพิ่นกันได้เอาไปตักเอาให้เพิ่นเอาไปตักเอาอยู่ในนี่ล่ะบ่เปลี่ยนไปไสดอก
อืม อืม
หลักสิบหลักหน่วยก็บ่ได้ฮู้ดอกหลักร้อยหลักหยังก็บ่ได้ว่า
ครับผม
เอาไปใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อ
อืม
FC มินพวกเฮา
ครับผมครับผม เอากับจังใดกะ
เอาตามนั้นเนาะมาเองเด้อ
ครับผม เดี๋ยวจังใดอาจารย์จังงัน
เฮ็ดให้
ว่ามาเด้ออาจารย์เด้อเพิ่นสิมาถวายจังใดจังใดก็ได้เนาะอาจารย์เด้อ จะได้ไปถ่ายทอดแสดงความยินดีนำตัวเนาะ
เอา เอาก็ลงหัวคิดไปโลด
ครับผม
วันที่ผ่านมาทำลำใหญ่ แตกสนั่นดังสนั่น
<laughs>
18 ล้านว่ากี่โลด
เอาครับผมครับผม
นั่นน่ะ ตามนั้นน่ะเด้อเอาร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนทุกคนสาธุเจริญพร
เอาครับผม เอาสาธุครับผม เอาตามนั่นพี่น้องเนาะ โอ้ดีใจนำเพิ่นเนาะนำอาจารย์สายเขมรพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เจ้าลูกศิษย์ลูกหาถูก18 ล้าน เพิ่นสิถวายสร้างวัด1 ล้านบาท เนาะ แล้วก็ปล่อยมาแล้วพี่น้องเด้อชุดนี้เนาะชุดเต็มเนาะเอาให้มาเบิ่งต่างหน้าซะก่อน เด้อพี่น้องเด้อไปพิจารณาขั้นตรงกับ สำนักใดหรือว่าตรงใจถือกับความฝันของพ่อแม่พี่น้อง มาคือกัน เลขแต่ละสูตรบนนี้ไก่เด้อพี่น้องเด้อเลขสิอาจจะมาคล้ายๆใกล้เคียงกันพร้อมเนาะก็จัง พิจารณาเบิ่ง แต่อาจารย์กับเมตตาให้แนวทางชุดเต็มมาก เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้อสุดท้ายเพิ่นจังสิตัดให้เม็ดเดียวโตออกพร้อมเพิ่นว่าเอาตามนั้นครับผมเนาะเดี๋ยวนึงสิร้อย ตัวเลข ให้ ดูในคลิปเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ